อืม เอา
สวัสดีครับ สวัสดีเอฟ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ครับ แล้วก็
เอกอภิวัฒน์เพชรบ้านแพงครับพี่น้อง
ครับสวัสดีคุณแม่
ครับ แล้วก็สวัสดีคุณแม่สุภาพด้วยครับ
ครับผม นี่แหละพี่น้อง บัดนี้คิวต่อไปคิวว่างหันเป็น
<chuckles>
อ่าเป็นของลูกชายสร้าง บัดนี้ก็สิเอกอภิวัฒน์
ครับ
คนต่อไปนะคะคิวต่อไปก็สิเรื่อยๆก็เหลือการใช้เหลือไผเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเรียกมาทีละคนทีละคน
ครับ
เพราะว่าต้องมาเข้าห้องเย็นถ้าแม่สุภาพว่าผ่านก็คือผ่านเด้ถ้าแม่สุภาพว่าบ่ผ่านก็คือบ่ผ่าน
ของเย็น <chuckles> ครับ
อืมเอาบัดนี้อ่ะ อันน้องน้องน้องสิได้เพลงได้ก่อนได้ล่ำแบบ อ่าก่อนใดแน่เพิ่นให้มีตำแหน่งอิหยัง
อืม เป็น เป็น ใน ลำในเรื่องปีนี้เป็นหนุ่มโรงงานครับ ก็เป็นหมู่ที่ออกไปนำกันครับ
อ๋อ หนุ่มโรงงานที่ว่าไปไปนำเขาทั่วไป
แม่นครับไป
เป็นทีมไผล่ะ
ทีมพวกพี่ฮอดดี้แล้วก็พี่ต้นครับ
โอ้โอ้ <laughs> เมื่อกี้นี่เหรอทีมช้างนี่เหรอ
ครับแม่ ทีมเดียวกันครับ
โอ้หลายคนอยู่ตัวอ้ายมีแต่พระเอกกันกันทั้งนั้นตัวนี้แหม
<chuckles> แม่นครับ
บ่ธรรมดาเด้เนี่ยพระเอกกันกันเนี่ยมีแต่วัยรุ่นพี่น้องแล้วน้องเพลงหยังล่ะก่อนใดล่ะลำซอยนำนำเพิ่นบ่
อ่า ลำ
ลำซอยได้ได้นำเพิ่นบ่อ่าบ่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 มีก่อนลำซอยบ่มีก่อนกลางออกนำเพิ่นติที่ได้ลำอยู่ในบนเวทีนี่
<chuckles> บ่มีครับ แต่ว่าก็ ได้หัดไว้อยู่ครับเพราะว่าเอามาหัดอยู่ที่ว่าเป็นกลอนในเรื่อง
โอ้
แต่ว่าเพิ่นก็มีให้พวกพี่พี่เพิ่นรำไปครับ
อื ม
แต่ว่าก็
ผู้ผู้ใดเขียนให้นี่
อันนี้สิเป็น ถ้ากลอนในเรื่องสิเป็นพ่อสุขุมเขียนครับ แต่ว่าอีกสิมีเป็นกลอนกลางอีกกลอนหนึ่งที่พ่ออาทิตย์เพิ่นเขียนให้ ครับ
อ๋ออันพ่อสิว่าได้นี่คือก่อนของผู้ใด
ของพ่ออาทิตย์ครับ
อ๋อพ่ออาทิตย์เขียนให้
แม่นครับ
อ่าสามารถจื่อได้เบิดบ่ล่ะ
ก็ <chuckles> ขอเบิ่งเนื้อก่อนก็ได้ครับเพราะว่า
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอ่าลำซอยแม่นบ่
แม่นครับแม่น
ลำซอยถ้าเป็นก่อนกลางนี่จะเป็นลำซอยลำซอยเอาคุณแม่ก็อยากฟังเบิ่งว่าเออสิลำได้ส่ำใดสิอ่าสิได้ทำนองบ่
ครับ ครับ
จะเป็นลำซอยก่อนแล้วค่อยลำเดินลำเดินนี่ได้บ่
ลำเดินเป็นลำเต้ยนั่นบ่ครับแม่
หมายถึง ลำเดินนี่คือหนึ่ง ทำนองของทองมีมาลัย ลุงโลดเพชรธงชัย ลุงฟ้ากุราชัยจังซี้
ครับ
เหมือนที่อ่ะ แท็กซี่แท็กซี่มาแล้วมาแล้วแท็กซี่เออ
อ๋อ ได้อยู่ครับแม่ สิได้เป็นชมรมแท็กซี่
เอออะไร
แล้วก็
ชมรมแท็กซี่เออนี่แหละนี่แหละเออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดินก่อนอันนี้เขาเรียกว่าเดินก่อนเดิน
มักผู้หญิงกินเหล้านี่แหละครับมักคนเมา <coughs> ครับ กลอนเดิน
อืมก่อนเดินของอ่าทองมีมาลัย แล้วก็ ถ้าเป็นลำซอยนี่ก็ก็สิเป็นลำซอยในเรื่องหรือว่าเอ่อเป็นก่อนกลาง
ครับ
บัดนี้คุณแม่จะให้อ่าน้องเอกนี่ ว่าให้คุณแม่ฟังเอาเอาซาวขึ้นมา
ครับ
เอาแคนขึ้นมาแคนลำซอยเออโอเค
<clears throat> บ่ถูกก็อย่าว่ากันเด้อครับ <chuckles>
ครับผมลำลำซอยฟังเสียงมึงเนาะ ลำให้ฟังก่อนเดี๋ยวบ่ถูกสิบอก
สิขึ้นถืกแคนบ่ล่ะแม่
อืมเอาคีย์เอาคีย์
ครับ <clears throat>
จำคีย์เจ้าของ
เอกอภิวัฒน์มาขออ้อนวอนแฟเอ้ยยังเลย เอาไว้ก่อนอีกแค่นี้ครับ เต็มเต็มเอกอภิวัฒน์มาขออ้อนแฟนฟังผู้ตั้งต่อเดละนอเอาเสียงลำมาแอวลองให้ซุ้มเจ้าแม่นซอยเชียอภิวัฒน์ยังเป็นน้องใหม่อีกซ้ำน้ออีกซ้ำอยากมีสื่อน้อคือเขา แล้วเอาเสียงลำมาวอนแฟนทุกทั่วแดนให้เชียร์อายอันความหมายว่าวันนี้บอกแฟนแฟนให้หนุนส่งเดละนออภิวัฒน์ยังดำรงอยู่สาวน้อยเด้อพี่น้องให้ซุ้มเจ้าแม่นเลอซอยเชียโอ้ยเด้นอโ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 อละนา
โอ้ยเด้นอ
บ่ได้แม่
โอ้ยเด้นอโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้ยเอละนะ
ลันละนา
อืมลงง่ายๆเฮาเฮาบ่ต้องไปเอื้อนหลายคันเอื้อนหลายมันสิเป็นไหลลัวไหลลวง
ครับ
อืมก็ถือว่ามันก็ยังมีในแนวของสังวาสของลำเพลินอยู่
ครับแม่
ขนาดบ่เคยลำเนาะ
บ่เคยรำคือกันครับ
เออบ่เคยลำถือว่าสังวาสของของลำเพลินยังมีอยู่ยังได้อยู่
ครับ
ถ้าหัดไปน้องก็สิได้หัดไปเรื่อยๆแล้วก็เอ่อด้วยความประสบการณ์มันก็สิจากปีนี้ไปฮอดปีหน้าปีต่อไปบ่ว่าสิอยู่ไสถ้าสมมุติว่าแสวงหานี่แสวงแสวงหาว่าโอ้กูต้องมาให้ได้กูต้องลำให้ได้ก็ต้องได้
ครับ
ได้อยู่ดอกมีแววอยู่มีแววอันนี้คือเป็นการล่ำซ้อยเนาะเป็นการล่ำซ้อยของน้องเอกอภิวัฒน์
ครับ
ก็ถือก็ถือว่าใช้ได้อยู่เด้ค่ะพี่น้องแต่เก่าน้องสิบ่ค่อยอ่าได้ว่าเราน้องก็บ่แม่นหมอลำเพลินหมอลำเรื่องต่อก่อนได้เว้าบ่ได้ลำบ่
เคยรำขอนแก่นครับแม่
อืมๆนั่นล่ะเรื่องต่อก่อนขอนแก่นทำนองขอนแก่น
แม่นครับ
ไปนำวงใด
ดอกจานบันเทิงศิลป์ครับ
อ๋อดอกจานบานแล้วจันทองนานี่บ่ ก็ถือว่า อ่า มาอยู่แต่เดือนใดก็ฮึ
มางานแรก อั่น มื้ออยู่นวนครครับแม่ อยู่วันแรงงาน
อืมอืมอืมเออเออนะนะ
หนึ่งพฤษภาคมครับ
แต่ยังไม่ถึงปีเนาะ
ยังครับ
โอเคโอเคก็ถือว่าถือถือว่าแก้วเสียงของน้องเอกอภิวัฒน์ก็ถือว่าใช้ได้เสียงดีเสียงดีคุณแม่ชื่นชมแต่ว่าถ้ามาอยู่กับลำเพลินการสัมผัสของลำเพลินถ้าเฮาหัดอีกจักหน่อยหัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเฮาก็สิได้อยู่ดอกคือมีแก้วมีอ่าเขาเอิ้นว่าพรสวรรค์มีอ่าหัดไปหัดไปหัดไปอาจอาจจะได้เพราะว่าเสียงเสียงได้แล้วเสียงดีเสียงดีถือว่าอ่าอันนี้เป็นอ่าพออาทิตย์เราเขียนให้เขียนก่อนนี่ก็ถือว่าน้าบ่เคยสัมผัสหัวแต่มาลองมาล่ำเนาะ
ครับ แม่นครับ ครับ
ถือว่าได้ซ้ำนี้ก็โอเคอยู่เอาบัดนี้คุณแม่ก็คือล่ำซ้อยก็คือผ่านไปแล้วอันนี้คือเป็นก่อนกลาง
ครับแม่
ก็ถือว่าใช้ได้แต่แล้วคุณแม่ก็จะให้น้องเอกลำเดิน
ครับ
หมายถึงทำนองของทองมีมาไล่หรือว่าลุงโลดเพชรธงชัยหรือว่ารุ่งฟ้ากุลาชัยจังซี่น้องสิเอาในแนวของไผ
เอาเป็นโซโล่แท็กซี่ร้อง โซโล่แท็กซี่ <laughs> โซโล่แท็กซี่เอกร้องดู๋แล้วครับ เพิ่นน่าสิเคยฟังแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวลองเป็นมักผู้หญิงกินเหล้านะครับแม่ ของวีระพงษ์
มัก
วงศ์ศิลป์ครับ
มักผู้หญิงได้กินเหล้า
ได้อยู่แม่นบ่ครับ
นี่บ่
แม่นครับ
อืมเอาเอาแล้วแต่อ่าก็แล้วแต่อ่าธรรมดาคุณแม่จะให้ให้ร้องแบบว่าเป็นเป็นก่อนลำเพลินน่ะมันจังสิตุ่มสิเตือนก่อนลำเพลินนี่หนึ่งให้เป็นก่อนของเจ้าของประมาณจะก่อนสองก่อนอ่าที่ว่าครูบาอาจารย์เพิ่นเขียนให้จังซี่นะก่อนใน
ครับ ครับ
ในโตของเฮาจังซี่นะอันนี้คือถ้าทองมีมาลัยเนี่ยมันชมรมแท็กซี่เนี่ยมันจะเป็นกลอนตลาด
ครับ
คือคนร้องทั่วไปวงไหนเขาก็เอามาร้อง
ครับ
เออร้องทั่วไปแต่ว่าก็อ่าน้องถนัดทางชมรมแท็กซี่ก็ว่าบ่เป็นหยังไม่ไม่เป็นไรเอาว่า
ครับ
เอาเปิดแค้นขึ้นเศร้าเศร้าเสียงเศร้าอ่ะเศร้าเดิน
ฟังดนตรีใช่บ่ครับแม่
เศร้าดนตรีเดินแท็กซี่แท็กซี่มาแล้วเออชมรมแท็กซี่แหละว่ามันอันมันเป็นลำเพลินมันจะสิตุ่มสิเตือนสมมุติว่าน้องอยากอยากได้ก่อนลำเพลินว่าซั่นก็ให้เพิ่นเขียนให้เฮาก็หามาจักก่อนสองก่อนคันเฮาบ่ทันได้เฮาก็เอาก่อนจังซี่ล่ะไป
เอาเป็นชมรมแท็กซี่แม่นบ่ครับ ครับ
มันจะเป็นลำเพลินสังวาสลำเพลินทำนองลำเพลินอืม
เดินเดินชมเจอชมรมแท็กซี่เจ้าเก่า ดื่มเหล้านั่งอยู่ในร้านภัตตาคารที่ขาประจำ ส่งรถเข้าอู่เรียบร้อย ส่งรถเข้าอู่เรียบร้อยนี่แม่อีน้อยมานั่งฟังลำ แท็กซี่แท็กซี่มาแล้ว มาแล้วแท็กซี่คนใหม่ หากินลังพวงมาลัย หากินลังพวงมาลัย ส่งคนไปตามสายเส้นทาง เบาะหลังว่างบ่มีตังค์ใส่ใจเบาะหลังว่างบ่มีตังค์ใส่ใจคันคุณนายเรียกเอินเงินใส่จังมี พวกแท็กซี่ขับขี่ยนยานคนโดยสารเป็นนายฝ่ายผมเป็นแหลงแพงหรือน้อยราคาผมส่งคันตกลงบ่ได้ให้ไปขึ้นรถเมล์ขับรถเมล์ตะเวนส่งผู้โดยสารก็บริการแฟร์ๆแต่คนยังเบี้ยว ไฟเขียวขึ้นแล้วผมเบื่อนแก่หนึ่งให้มันถึงบอนเว้าสาแล้วจังลง ทางกดโค้งวงเวียนใหญ่ไฟแดงออกรถแห้งคนโวยผู้โดยสารห้อง มองกว่าซ้ายประเดียวใต้คาทีชีวิตขับแท็กซี่บ่มีได้พักเสา ค่าเช่าก็ยังไม่ได้วันนี้ ค่าเช่าก็ยังไม่ได้วันนี้ แท็กซี่แท็กซี่ป้ายเหลือง ขาดเงินและขาดเคินฝืดเคืองสงสารไปเรื่องเธอนะแม่ขวัญตา จอดกันเป็นแถวแถว จอดกันเป็นแถวแถว มาแล้วแท็กซี่คันเก่า ขอเหล้าให้ผมสักจอก ขอเหล้าให้ผมสักจอก ผมจะได้ออกรถไปหาเงิน เพลินแต่มองสองแถว น้องแก้วเลยไม่เรียกแท็กซี่ รถผมบริการอย่างดี คนขับแท็กซี่ก็ยังไม่มีลูกเมีย เบียร์กับเหล้าละเอาเป็นนิดหน่อย เบียร์กับเหล้าละเอาเป็นนิดหน่อย เอารถไปจอดไว้พอได้ค่าน้ำมัน ขึ้นสู่บ้านนั่งอ่านหนังสือพิมพ์เติมสติมบัดแห้งกะเสาแพงเอาให้ หลังคาแท็กซี่เสากะสิเมารถคอยแพงหน่อยบ่ตี รถแท็กซี่คันไม่ใจแฟก็ว่าแต่คุณพอใจสิแลนไว้หรือซา ปัญชาใดไว้ดีแท็กซี่หนุ่มรับรองคุณต้องทุ่มละคันขึ้นรถผม เดินเดินชมเจอชมรมแท็กซี่เจ้าเก่า ดื่มเหล้านั่งอยู่ในร้านภัตตาคารที่ขาประจำ ส่งรถเข้าอู่เรียบร้อย ส่งรถเข้าอู่เรียบร้อยนี่แม่อีน้อยมานั่งฟังลำ มามาสี่คนขับแท็กซี่เพื่อนฝูงสูงต่ำ ขับรถหาเงินหน้าดำ ขับรถหาเงินหน้าดำ เรามาร้องรำให้หน้าตาชื่นบาน ถึงบ้านเราจะเช่า ถึงข้าวเราจะซื้อ แต่ก็ถือว่าอยู่ไม่นาน อีกหน่อยเรากลับอีสาน อีกหน่อยเรากลับอีสาน เรามาสำราญในสวนเสหา มาเด้อเพื่อนละมากินเป็นหมู่ให้มีแหงต่อสู้กันแล้วจังนี้ พวกแท็กซี่น้องพี่ให้มาเมาเอาให้มันเดินเซแล้วเต่าขึ้นมานอนบ้าน เต่าคืนมานอนบ้าน ครับ
อันนี้ก็คือ มีเดินก่อนตลาด ก่อนตลาดก็ยังออกลูกทุ่งจักหน่อย
ครับ
คือแบบว่าเคยได้เคยได้เอื้อนเนาะ
<chuckles>
ตัวเคยได้เอื้อนลูกคอ
ครับแม่
เคยได้ร้องลูกทุ่งมันก็เลยออกไปในแนวลูกทุ่งจักหน่อย อ่าลำเพลินก็ยังบ่ทันได้ บ่ทันได้ ปานใด
ครับ
ก็คือต้องไปหัดอีกถ้าหัดได้ ได้อยู่ ก็คือให้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ขอบคุณครับ
อืมซุ้มเสียง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ดสิบคะแนน
ครับ
อืม แล้วก็ไปหัดไปหัดให้มันได้ออกสังวาสลำเพลิน ก่อนก่อนกลาง คือสำคัญที่ว่าถ้าสมมุติว่าเราสิเป็นลำเพลินเนี่ย ต่อไปเราก็ต้องได้แสดงเป็นตัวแสดงนู่นนี่นั่นเราต้องได้ลำก่อนกลางเด้
ครับ
ก่อนกลางที่ตัวลำที่แรกอะ ที่ว่าของพ่ออาทิตย์นั่น
ครับแม่
ก่อนเดินนี้ผู้ใดก็เดินได้เบิด อืมเดินได้ แต่ว่าก็ยังเป็นออกลูกทุ่งลูกทุ่งอยู่คำคำที่ตัวอ่าลำเดินเดินก่อนน่ะ เราก็ค่อยหัดไปล่ะไต่เต้าไปบ่เป็นหยังดอกว่าแต่ว่าอันนี้คือแม่แม่บอกตามแนวทาง ที่ว่าให้ตัวหัดให้ตัวฝึกไป
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเราอยากอ่าอยากเป็นหมอลำเพลินโดยขนานแท้เนี่ยเราต้องค่อยไต่เต้าค่อยหัดไป ก็คือตรงนี้ล่ะตรงที่ว่า สมมุติว่าได้ได้ก่อนตลาดมา ก่อนกลางมาเราก็ต้องมาเน้นเน้นทำนองเน้นสังวาสเน้นตอนขึ้นตอนลง
ครับ
ก็ถือว่าใช้ได้อยู่เด้ ขนาดน้องบ่เคยว่าเนาะ
ครับแม่บ่เคยว่าคือกันครับ
ถือว่า เออได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคเลยคุณแม่ให้ เจ็ดสิบคะแนนชื่นชม
ครับ <chuckles>
<laughs> ถือว่าโอเคอยู่นะการร้องรำเสียงหนูเสียงหนูก็ดีอยู่
ครับ
เสียงก็ใช้ได้ แต่ว่าเราต้องค่อยๆไต่เต้าไปหัดไปก็โอเคอยู่ เอาให้แค่นี้แหละ ไต่เต้าไปสอนอ่าหัดไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เก่งเองเพราะว่าเรามาอยู่คลุกคลีนำอ่านำมา
ครับ
คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเราก็ต้องลำเพลินลำเพลินลำเพลินลำ เดินกลอน เดินกลอนก็คือให้มันเป็นทำนองลำเพลินนี่แหละหมายถึงว่าแม่นสิเป็นกลอนตลาดก็ต้องเอาของในแนวของเพิ่นมาใส่ อ่าหรือว่ากลอนที่ว่าครูบาอาจารย์เพิ่นเขียนมาให้ อ่าลำเพลินในโต
ครับ
อืมคือบอกตัวเจ้าของนี่ว่าเอออ่า เพิ่นเขียนให้เราก็ต้อง มาว่าให้มันเป็นทำนองลำเพลิน ทองไม้มาลีก่อนตลาดก็คือทองไม้มาลี
ทองมีมาลัยบ่แม่
ทองมีมาลัยแล้วก็อ่าบ่แม่นคันพ่อใหญ่พ่อใหญ่อาทิตย์เลาสิลำทำนองทองมีมาลัยเด้บ่ทองไม้มาลีเด้
<chuckles> ทองไม้มาลี ครับ
สมมุติว่าทองมีมาลัยมันสิละอ่าลาน้องสาว นี่เด้คันสมมุติทองมีมาลัยแม่นบ่ตุ่มเตินคันสมมุติทองทองมีมาลัยเอ่อทองไม้มาลีนี่
ครับ
ลานางเอ๋ นี่
อืม
มันสิเสียงสูงแบบนี้เหมือนเหมือนที่พ่ออาทิตย์ลำอ่ะเห็นไหมลานางเอ้ยเสียงเสียงสูง
สาวน้อยเพชรบ้านแพ
เออเออ
ง
ละสาสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมันสิมันสิสูงก็ถ้าเป็นทองทองไม้มาลีเนี่ยมันจะต่ำต่ำแล้วก็จังหวะตุ่มเตินคือคือเหมือนกับเธอล่ำเมื่อกี้น่ะ
ครับ
ล่ำมันชมรมแท็กซี่เนี่ยมันจะเป็นจังหวะตุ่มเตินแต่ว่าขันทองมีมาไล่ทองไม้มาลีเนี่ยสิขึ้นสูงอืมอ่าคือจังพออาทิตย์แล้วล่ำทำนองทองมีมาไล่โอทองไม้มาลี
ครับ
อืมมันสิเป็นลำแพนเด้บ่แม่นลำเพลินเด้ถ้าทองไม้ทองไม้มาลีสิเป็นเอ่อจะเป็นลำเพลินถ้าทองมีมาลัยเนี่ยจะเป็นลำแพน
ครับ ลำเพลินกับลำแพน
อืม เออมันมันคล้ายๆกันแต่ว่าตัวลำแพนเนี่ยจะเสียงสูงกว่า
ครับ
เออแต่ว่าขันทองมีมาลัยเนี่ยมันสิตุ่มเตินเสียงต่ำกว่าคีย์ต่ำกว่านี่ล่ะแม่ก็อันนี้ก็คือของเฮานี่สิเป็นอ่าลำเพลินลำเพลินก็คือตุ่มเตินนี่แหละอยากอยากให้ลูกๆทุกคนมาหัดอยากให้มาติวนี่ย้อนหยังอยากให้มันเป็นอยากให้ได้สังวาสอยากให้ได้จังหวะจังหวะตุ่มเตินจังหวะที่ว่าเออนั่นแหละแต่อ่าอ่าเสียงแซกแต่ละแล่นแล่นแต่ละแล่นแต่แต่ละแล่นแต่มันก็สิหาวเด้บัดนี้อืม
ครับ ที่เคยร้องพวกแบบ อยู่บ้านเพิ่นสิเคยแบบพาไปแข่งแบบไปร้องสารพันไปหยังซี้แหมครับ
อืม เออคันสมมุติว่า
มันเลยติดเอื้อนติดอิหยังมาหลาย
เฮาลำเฮาลำเพลินขึ้นเนี่ยจังหวะลำเพลินขึ้นนี่ว้ายผู้ใดก็สิมักเด้มันยาวเด้เสียงลำเพลินน่ะแม่นบ่คือจังเฮาลำคือจังเข็มอ่ากมลชัยอ่ะออกที่อ่าหมอลำหมอลำเพลินน่ะมหกรรมลำเพลินน่ะเห็นบ่
ครับ แม่นครับ <chuckles> มหกรรมลำเพลินครับแม่
นี่แหละดนตรีเขาขึ้นถ้าเบิ่งเด้อคนมาหาคนมาเต้นอยู่หน้าเวทีเนี่ยถ้าเบิ่งตายเป็นแถวๆพุ่นแล้วจังหวะ
ครับ
ตุ่มเตินเนี่ยที่ออกออกคลิปหมู่บ้านเมื่อก่อนเนี่ยที่เราฟ้อนอยู่ตรงนั้นน่ะ
ครับเก๋ก็มาฟ้อนเหมือนกัน <chuckles>
นั่นแหละนั่นแหละ ใช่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 นั่นแหละนั่นแหละก็ถือว่าเข้าใจกันตรงนี้เนาะ
ครับ
บัดนี้ให้ตัวไปเราไปไปบอกอ่าพ่อใหญ่กันใช่ไหมบอกแม่เรียกคุณแม่เรียกเข้าห้องเย็น
ครับ ได้ครับ
การชัยแล้วก็ไอ้ไอ้ยังก็ตลกอะตลกใครวะ
พี่เวอร์ พ่อเวอร์พี่เวอร์เวอร์ครับ
เออเวอร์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 นี่แหละให้นั่งมาล่ำให้ฟังนู่นนั่งล่ำเพื่อนเป็นนะ
แม่ เอกว่าเพิ่นเสียงม่วนดี เพิ่นรำ
<laughs> เออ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 
เพิ่นรำเต็มเสียงดี
ใช่ใช่แต่ว่าบอกพ่อการชัยมาก่อนโอเคครับ
ขอบคุณครับ
ครับเอาเอาให้โด่งให้ดังให้มีศิลปะให้มีบทบาทการแสดงให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองลูกเต้าไปไสมาไสก็ให้มีผู้หักผู้หอมย่ามล่ำย่ามลองย่ามขึ้นบนเวทีกะนึกถึงครูบาอาจารย์หนูจะได้ไหลลื่นอ่าขอให้ลูกขึ้นไปนี่ให้ลูก
ครับ
คุณครูบาอาจารย์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์นี่อย่าถิ่มเฮาต้องบอกเพิ่นแล้วก็เจ้าแม่ธรณีก่อนสิขึ้นบนเวทีเฮาต้องหยิบอ่า
ดินบ่ครับแม่
หยิบเม็ดขี้ดินขึ้นมาใส่หัว สาธุเด้อเจ้าแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ลูกหลานขึ้นบนเวทีอย่าอย่าให้มีแนวค่าแนวของให้ไหลให้ลื่นให้คลองให้ลองให้มีผู้หักผู้หอมให้มีผู้เอามาไล่มามาให้ลูกให้เต้าเด้อส่ำนั้นเฮาก็ได้แล้วเด้ เออเฮ็ดเบิ่งเด้อ
ครับ
อืมนั่นล่ะเราจะไหลลื่นว่าคำใดก็ให้คล่องให้ลองให้ไหลลื่นให้ม่วนไปจากบ่ม่วนก็ให้เป็นม่วนจังซี้เฮาขอเพิ่นเอา พ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์อย่าถิ่ม นี่ล่ะคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์อย่าถิ่มไปไสมาไสเฮาบ่ตาย จำไว้เด้อเด้อนั่นล่ะโอเคโอเค นั่นครับครับไป จำไว้นี่ล่ะการเป็นศิลปินเฮาต้องนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งเหล่านี้ไปไสเฮาบ่ตาย
ครับ
อืมบ่มีหยังไปไสมาไสก็ผ่านพ้นไปด้วยดี เฮาจะ มีคนฮักคนหอม มีคนเอามาลัยมาให้บ่เป็นตาได้ก็สิได้เด้
<chuckles>
อืออยู่ที่เฮาเฮ็ดเอาเออเฮ็ดเอาเฮาสาธุเอา
สาธุ ให้ได้แหน่เด้อ <chuckles> ครับ
บ่เป็นตาได้เฮาก็ได้เห็นบ่แต่กี้วัดศิวดลเรามาใหม่ๆเราก็บ่ทันมีอิหยังเดะเราบ่ทันได้ เดี๋ยวนี้เห็นบ่คั่นกับเข็ม กับอ่าเห็นไหมแล้วก็เช่น อ่าวรชัยจังซี้เดี๋ยวนี้อยู่นี่บ่วรชัย
น่าจะบ่นะครับแม่ เพราะว่าพี่เพิ่นเป็นรถแห่ เพิ่นน่าสิบ่ได้มาครับ
เออไม่ไม่มาเดี๋ยวเอาเอาเวลาที่นางมาก็ถึงค่อยคุย เอาแค่นั้นแหละแต่เขาก็จะพอรำได้แต่ยังไม่เก่งเท่าไหร่หรอกดูสังวาสลำเพลินก็สิคือกันนั่นล่ะ
ครับ
คือก็แค่ว่าแม่ก็อยากเอามาติวว่าเออผู้ใดสิประมาณใดจังซี้นะผู้ใหม่ผู้เก่าเนาะเขาก็เป็นรุ่นพี่ธรรมดาเนาะ
ครับรุ่นพี่ครับ
โอเคครับไป
ครับ เอก เอกฝากช่องได้บ่ครับแม่
ฝากครับผมเอาบอกพี่บอกน้องนำ
ครับ สวัสดีครับ อ่า เอกอภิวัฒน์ลำเพลิน Official นะครับฝากพี่น้องด้วยนะครับ
ครับ
ช่อง YouTube ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ เอกอภิวัฒน์ลำเพลิน Official นะครับ แล้วก็พี่น้อง
แม่นแต่ว่ายี่สิบนาที
ติดตามความเคลื่อนไหวใน Facebook นะครับ ก็เป็น พิมพ์ภาษาไทยคำว่าเอกอภิวัฒน์นะครับ แล้วก็ทางแฟนเพจจะเป็นเอกอภิวัฒน์แฟนเพจนะครับ
อืมสังกัดอยู่
สังกัดอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
อืม ต่อไปอาจจะเป็นพระเอกหรืออาจจะเป็นตัวโกง ก็อยู่ที่ว่านาง <laughs> ทำได้ความสามารถค่ะพี่น้องเอา เบิ่งลูกเบิ่งหลานเด้อแฟนคลับ เอฟ ซี ทั่วโลกก็ได้ ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนเอาขายบัตรด้วยขายบัตรด้วย
ครับ อ่า บัตรเปิดวงนะครับ เปิดวง ยี่สิบสี่ กันยานี้นะครับ
อืมอืม
อ่า รับรองความม่วนความมัน แล้วก็โชว์เต็มรูปแบบนะครับแล้วก็ลำเรื่องต่อกลอน
อืมอืมอืม
เต้ยสะเดิด
อืม
สมชื่อแน่นอนครับ
อ่า
บัตรเพียงราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ พี่น้องสามารถ
วันที่ยี่สิบสี่กันยายน
แม่นครับยี่สิบสี่กันยายนนี้นะครับ
นี้ อย่าลืมอย่าพลาดอย่าละโอกาสอันดีอันดีงาม รับรองว่าม่วนเต้ยสะเดิดแล้วก็บ่ผิดหวังพี่น้อง
ครับ
ขอให้พี่น้องซอยเชียร์ซอยสนับสนุน
สมชื่อแน่นอนครับ <chuckles>
มาเบิ่งเออมาเบิ่งมาแยง เครื่องเสียงมาเบิ่งเครื่องเสียงใหม่เวทีใหม่ ตู้ก็ใหม่ ชุดก็ใหม่ คนก็เออทั้งเก่าทั้งใหม่ มีแต่แนวใหม่ๆค่ะพี่น้อง
ครับ
มาฟังมาฟังแล้วมาลุ้นกันว่า ของเฮานี่มีแต่แนวใหม่ๆนี่สิจวดซ้ำใดพี่น้องเอาคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ฝากพี่ฝากน้องช่อง ครัวลำเพลินของคุณแม่สุภาพเนี่ยเด้อค่ะเด้อเบื้องแล้วให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ใบประกูดพร้อมทั้งหมากกะโลงน้ำค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ขอให้พี่น้อง
สวัสดีครับใบมะกรูด
มีมีความสุข
หลายคำเว้าใหม่แล้ว
ทุกทั่วหน้าอย่าเจ็บอย่าจนเอ่อให้พี่ให้น้องเอ่ออย่าอย่าลืมอย่าพลาดอย่าละโอกาสฟ้าวซื้อผู้ใดบ่ทันซื้อฟ้าวซื้อฟ้าวจองเด้อค่ะบัตรราคาถูกๆนึงเอาพี่น้อง
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับ
เอาโพดโพบักหม้อบักแตงจวดจ้าดฟาดบึ้มพันนะเอามาโหลดเถอะเอามาโหลดเถอะ สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
ไปแล้ว